สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีการซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ samsung นะครับ ตัวนี้คือกด power ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับ ไม่ชั่งน้ำหนักผ้าไม่หมุนนะฮะน้ำไม่ลงนะครับ คือไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูอย่างเร็วนะครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปมาสั้นนะครับ แล้วก็มาบรรยายประกอบนะครับ ก็ รุ่นนี้เป็นรุ่นสีดำนะครับ รุ่นใหม่ของอ่าตัว samsung นะครับ ปกติแล้วมันต้องหมุนนะครับ ตรงนี้มันต้องหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ไอตัวนี้หลังจากที่ตัวนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะครับ มันต้องหมุนแบบนี้นะครับ ชั่งผ้านะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ ตัวที่เสียนั่นก็คือตัวสวิตช์ประตูฝานั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ มันเสียนะครับ มันชื้นแล้วก็ทำให้มันไม่สามารถล็อกประตูล็อกฝาได้นั่นเองนะครับ เมื่อมันไม่ล็อกเนี่ยนะฮะก็จะทำให้กระบวนการต่อไปของเครื่องซักผ้าเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ใช้งานได้นั่นเองนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการซ่อมเครื่องซักผ้า samsung นะครับ ตัว ตัวรุ่นใหม่ตัวที่มี ตัวล็อกประตูนะครับ ฝาบนนะครับตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนก็ใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหมฮะนี่คือเติมน้ำลงนะครับ น้ำลงในเครื่องปกตินะครับ ก่อนหน้านี้มันไม่สามารถลงได้นะครับ ไม่สามารถชั่งผ้าได้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่มีปัญหาในการซ่อมเครื่องซักผ้าก็ทักมาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม สวัสดีครับ